สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับโครงการ The Trust Condo at บี ที เอส เอราวัณนะคะ ทำเลดีมากๆค่ะ อยู่ในย่านสุขุมวิทนะคะ อยู่ใกล้สุขุมวิท อยู่ติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีช้างเอราวัณนะคะ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน อยู่ติดถนนใหญ่ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ระบบลิฟต์ล็อกชั้น ซี ซี ที วี และยามรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มีอาคารจอดรถ มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในโครงการเลยค่ะ สะดวกพร้อมอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียวนะคะ ห้องเลขที่ เก้าสิบสองทับเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ห้องสวยที่สุดในโครงการเลยทีเดียวนะคะ บรรยากาศสไตล์รีสอร์ท อยู่ชั้นที่ ห้า ห้องใหม่มากค่ะ ตกแต่งสวยดูดี มีสไตล์พร้อมอยู่อาศัยนะคะ ลมดีตลอดทั้งวันเลยค่ะ พร้อมกับห้องติดกับสระว่ายน้ำนะคะ วิวสระว่ายน้ำและวิวสวนสวย ห้องระเบียงใหญ่มากค่ะทุกท่าน วิวห้องสวยๆ ไม่มีตึกบังเลยทีเดียวนะคะ ดูภายในห้องกันนะคะ ตกแต่งสวยงามพร้อมอยู่ ขนาดของพื้นที่ สามสิบห้าจุดสองเก้า ตารางเมตรนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนั่งเล่น ห้องตกแต่งไว้สวยมากค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบครันพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ห้องตกแต่งด้วยการ built-in ด้วยงานไม้นะคะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะ เครื่องแป้ง โต๊ะเก็บของ ชั้นวางของ ชุดครัว ปูด้วยกระเบื้องโมเสกพร้อมซิงค์นะคะ และยังมีตู้เก็บอุปกรณ์ครัวด้วยค่ะ ผนังห้องติดด้วยวอลเปเปอร์ กลอนประตูดิจิตอล สามารถที่จะกดรหัสผ่านและสแกนนิ้วได้ด้วยนะคะ กระจกบานเลื่อนริมระเบียง พร้อมมุ้งลวด ผ้าม่านทึบแสง โปร่งแสง สองชั้นกัน ยู วี ค่ะ เตียงพร้อมชุดเครื่องนอนนะคะ สวยพร้อมอยู่อุปกรณ์ครบครันนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครบ ราคา สี่ล้านห้าแสนบาท ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีไว้ให้ครบเลยนะคะ และส่วนกลางค่ะ นอกจากมีสระน้ำแล้วนะคะ ยังมีฟิตเนส เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะ มีห้องโยคะ ห้องอ่านหนังสือ และสวนธรรมชาติลอยฟ้าสไตล์รีสอร์ท อยู่ชั้น ห้า ทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดสนใจคอนโดนะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าชมพื้นที่จริง และติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคุยเพิ่มเติมกับคุณประภาสได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ แอดไลน์ไปตามเบอร์โทรได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศด้วยนะคะ สนใจติดต่อเข้าไปได้ค่ะ คุยรายละเอียดกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ เจ เค โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ